สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะฮะหรือบางคนเรียกว่า Legender นะฮะโฉมนี้นะครับ ติดตั้งตัวนี่ฮะ เรียกว่า Balance Arm นะครับ เลือกใช้เป็นสีแดงขาวนะฮะชุดอุปกรณ์ส่วนควบนะฮะจะเป็นสีแดงขาว ตัวแขนจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวล็อกข้างบนจะเป็นสีขาว รวมถึงตัวด้านหน้าด้วยก็จะเป็นสีขาวด้วยนะครับ งานจาก Balance Arm นะฮะ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ งานแบบนี้เลยนะครับ ช่วยลดอาการโคลงนะฮะเวลาเข้าโค้ง ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เวลาเข้าโค้ง มีเลือก2สีนะฮะ สีแดงกับสีขาวนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆจะเป็นสีแดงนะครับล็อตใหม่ๆที่ผลิตออกมานะครับ ยึดกันนู่นเลยฮะ ตรง ดุมนะครับ นี่ฮะ ขาล็อกแบบนี้นะฮะ ลากยาวมาครับ แขนใหญ่นะถ้าเป็น Balance Arm ไม่มีคานกลางนะครับให้ความอิสระในการขับนะครับไม่มีอาการขืนนะฮะควบคุมรถง่ายสำหรับรถทรงใหญ่ๆนะฮะก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะฮะตัวกันโคลงที่เรียกว่า Balance Arm นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ